สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ช่างมอสเกษตรเลี้ยงตนเหมือนเดิมนะครับ มา ดูเท่าแก่ ปลา สูบปลา
เก็บเก็บ เดี๋ยวจับเก็บนะ ช่วยไปจะเพียงมือ
โอ้ โอ้ยกว่าจะได้กินนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับนี่ หญ้าเยอะ
โอ้ยรถไถดู ดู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 
เครื่องครัวพร้อม เตาพร้อม
โอ้เจ้าโมเป็นเงินไปมัดยา โอ้เรานี่รวยเราแต่พี่น้อยไอ้นี่แต่พี่ครึกนี่ ฮะ เอ้ยแกเสมอนู่นหนึ่งครู มึงช่วยนะ นะมีอะไร ปันก็เอาไหม โอ้ย
ใช้รถไถลาก หญ้าขึ้น ทุลักทุเลกัน พอสมควรนะครับ
โอ้ยไม่มองเฮ้ย
โอ้นาทีปรึกนะพ่อจะเรียกมันที่บ้านที่
ไม่ไปไปทายมองเฮ้ย
โมที่ตลาด
ปลาไปนี่
โมที่ตลาดยั่ว บังจักไปยั่วซักรักซักโม
นี่บาเต้ที่จอมือ จอมือนี่จอมือแน่น่ะ เอ๊จอมือเต้นี่นะ โมโอ้เร็วแน่นี่บาเต้ที่ครึก
เอามาดูน้องชายผมดึงหญ้าขึ้นอีกสักรอบ เอาเอา
ไปเลยไปเลย
<laughs> โอ้หลุด <laughs>
แม่ตัวดินเบอร์บ้า
ขายอะไรครับ
ไก่ตัวดินจ้า
โอ้ขายยังไง ขายยังไง
กิโลสิบขีด
โอ้กิโลสิบขีด
ตัวนี้ตั้งโมตรำไตรคลาแต่เงือกอนาตรอ
<laughs> อาจารย์
โอ้ยอะไรไกลๆนี่ผมล้อ
ยี่อารักตะกรันนะ เราไม่บอกนะครับว่าแปลว่าอะไรอารัก
นี่น้องยกกระเทยจอโตเลย เอ๊ะมันเลิกได้ยกเม็ด
นี่นี่ นี่พี่มีดอยู่นี่พี่ปุ้ยนี่มีดอยู่นี่
เออ เอ๊ะเชื่อใจสนะ
<laughs>
ยังไม่นอนง่ายหรอกเฮ้ยดูชื่อดูชื่อดูตาหน้าบอลคอ ดูชื่อชื่อชื่อดอนช่วง แม่จองก็ทุ่มมันได้ ดูชื่อตาเลย นี่ชื่อดูชื่อ จองทุ่มเลย
โอ้ นะครับเป็นการเอาหญ้าขึ้นที่ยากลำบาก กว่าจะรอบสระก็พอดีแหละครับหมดแรงก่อนกว่าจะได้จับปลา
อ๋อ แม่มาบอกปึ๊บปึ๊บนี่ เออ นี่ได้อ่านได้ได้จะรู้ เออ แม่จองทุ่มทุ่มมาเลยเนี่ย เนี่ยมันไตรเริ่มไตรเริ่มเซ็ตเลยเริ่มเยี่ยไตร มาตุยกเออ เออเออเดี๋ยวจะละนี่เอ๊ะจะได้แค่เริ่มพดแน่เราจะบัด ลื่นเลย ตัวอะไรกระโปงเจียน
ทางนู้นก็ ช่วยกัน ดึงหญ้า อันนี้ แผนกเอาขึ้น
แต่ปลาตัวใหญ่ยังไม่เจอ น้ำยังเยอะ
<laughs> น้ำอยู่ลึกครับ ยังลึกอยู่ ยังเยอะอยู่ กว่ากว่าจะได้จับก็หมดแรงก่อน <laughs> เอาหมดแรงเพราะเอาหญ้าขึ้น
ตอนแรกก็ดึงมือด้วยทางโน้น หมดแรงก่อน ไหนได้ทุ่มบ้าน นี่เกียร์ยมได้นี่ โอ้โหมือนี่เราตำช่วงนี่แต่เมื่อว่า ช่วงเจาะได้เลยเด้อนี่ รักเจริญเมานี่ก็เจริญช่วงเจริญ
โอ้ เดี๋ยววะ
โอ้โหไตรเริ่มเก่งกับคนนี้เอ้ยบ้องโต
<laughs> ลุงบอกวานเอา
มือเริ่มเก่งกับนี้เอ้ย
ปลามันออกไปกลางสระแล้วไปที่โล่ง ลุงบอกเอาแหมาหวานเอา ขณะขับรถกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ กระดามตุกแปลว่าแมลงดา โย เอ้ยคำได้อืม แมงดาไง มาดูพ่อดึงขึ้นบ้างคราวนี้โอ้ไม่รู้จะย้อนแสงหรือเปล่านะครับ
เออบ้านสามที่ร้อยจะได้แล้ว
เอา เอาดึง เอาตึง
เออแล้วเลยได้
อืม นั่นแหละ
อ่ะปลายนู้นตัวจะดี โยโมตีรอย
แหมเป็นอะไร
ม้วนทอง
<laughs>
ปูเรือก็มีก็นะ
ฮะ
ตามตรง
ผู้เรือ กระดามตุกแมลงดาเนี่ย
ไอ้สองตัวแล้วเนาะ
พอจะได้ตำน้ำพริกแล้วถ้าตัวแก่ๆ
ตัวเนี้ย บัวนี่มาเธอโมจะได้ที่ตู้เจ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะต้มปิ้งยา เอามาใหญ่ก็จะพูดได้เยอะกว่า
อ่ะก็ให้เขาดึงขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะพามา ติดตามต่อว่าเท่าแก่ปลาจะ ได้จับปลากันตอนไหน
เดี๋ยวจะจังหวะ
สำหรับคลิปนี้ก็
ร้อยลองใส่ลองจับ
จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ตูดเลย